วันนี้ อยู่กับไกด์ก๊อฟชัดเจน เรามีแก้วมาแจก บอกเลยถึงจะใบเล็ก แต่ได้ใจแน่นอน เพชรบุรีเขาเรียกว่าสุดทางพร้าว จัดให้กันเต็มๆแก้วใบนี้ กินเหล้ากินกาแฟ บอกได้คำเดียวรั่ว
แก้วรั่ว
<laughs> จัดให้สุดทางพร้าวเลย
หรือว่าเจ้าของแก้วรั่ว
แล้วเดี๋ยว เจ้าของแก้ว <laughs> นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตแจกให้ก่อนเลยนะครับเพราะตอนนี้ดูแล้วน่าจะตื่นกันหมดแล้ว
ดีเลยพี่ไม่ค่อยมีแก้วใช้
นะฮะ ท่านใดไม่มีแก้วใช้เรามีจำหน่าย <laughs> นะครับเอาอย่างนี้ครับ กติกาการจะได้แก้วของเรา ไม่ยาก ไม่ชอบแข่งขันเราไม่ได้ให้แข่งขัน เราจะ ดูดวงให้กับคุณครูทุกท่านด้วย
อืม
เพราะก๊อฟมีโอกาสเดินทางไปที่ฮ่องกง และได้เรียนรู้ในส่วนของศาสตร์ตัวเลขมา และสำหรับท่านใดที่ อะไรนะแป๊บหนึ่งโอเค
โมชิอ่ะร้านโมชิอ่ะ ฉันซื้อมาใส่น้ำตั้งห้าหกอันเนี่ยอันเนี้ย
นี่
หาย
เนี่ยใช้สักพักมันจะเริ่มฝ้าแล้ว ไม่ค่อย
อันนี้บอกเลยซื้อที่อื่นฝ้า อันเนี้ย
เพดาน
เป็นเพดานเลย หนากว่าฝ้าเยอะ โอเคนะเรียบร้อยคุณครูครับรบกวนปิดโทรศัพท์ให้แป๊บนึง หยอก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 อ้าว โอเคครับมาครับคุณครูจ๋า เอาแบงค์อะไรก็ได้ที่เป็นในส่วนของธนบัตรไทยขึ้นมาหนึ่งใบที่คิดว่าเป็นแบงค์ที่จะบ่งบอกโชคบ่งบอกโชคชะตาบ่งบอกดวงของท่าน
นะ
ใช่ยืมเป็นต้องใช้คำว่ายืมเป็นตัวอย่างอย่าคิดดอกนะครับ อันดับแรกครับอันนี้เห็นไหม จะมีตัวเลขแบงค์อยู่เห็นไหมครับเห็นไหม 7 ตัวก็จะเอา7ตัว
อืมอืม
เจ็ดตัวตรง
อืมอืม
7 ตัว
ข้าง
นะครับถ้าเป็นแบงค์ของรัชกาลที่10จะอยู่ด้านนี้ ถ้าเป็นของรัชกาลที่9จะอยู่ด้านนี้
อืม
นะครับก๊อฟจะเอา 7 ตัวครับที่ต่อจากภาษาอังกฤษ
ๆด้านบนก็มี
หรือว่าภาษาไทยเห็นไหมมันจะมีแค่7ตัวตัวเลขตัวแรกก๊อฟไม่เอา
อืม
นะครับเห็นไหม7ตัวด้านข้างตรงนี้นะครับสมมุติครับกติกาของเราคล้ายๆบิงโกเหมือนที่ก๊อฟบอกนะครับถ้าก๊อฟบอกว่าใครมีหมายเลข1เข้ารอบถ้าเรามีหมายเลข1ในแบงค์ใน7ตัวนี้เข้ารอบสมมุติจ้ะสมมุติ
เอาอย่างอ่ะ
ยัง นะครับเนาะเข้ารอบ
เตรียมจดเตรียมจด
แล้วก็ ตัวต่อไปถ้าเขาบอกว่าใครมีหมายเลข2 ต้องมีทั้งหมายเลข1และหมายเลข2นะครับถึงจะเข้ารอบแต่ถ้าท่านใดไม่มีทำอย่างไรครับเอาแบงค์2นี่เอามุมแบงค์2มุมเนี่ยชนกันอย่างนี้แล้วก็รีดให้เรียบปั๊บเก็บใส่กระเป๋าแล้วก็นอนเลยนะครับ อันนี้คือตกรอบเนาะนะครับงงไหมฮะ ไม่งงเนาะ อะไรนะ พี่ง่วงนอนได้เลยนะครับใครง่วงนอนได้เลยเราจะได้ตัดนะเราจะได้ตัดนะครับและคนหารของรางวัลไปอ่ะ มาครับ ถ้าใครจะเปลี่ยนแบงก์ก๊อฟให้โอกาสเปลี่ยนอีกหนึ่งครั้ง
ก็ไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นอะไรเนี่ย มีแค่เนี่ย
เลขนำ
มีแบงค์เดียว
นำโชคนำโชค
แรกครับตัวเลขแรกครับตามศาสตร์ของตัวเลขของฮ่องกง เขาว่ากันว่าหมายเลขนี้จะเป็นจุด นะครับต้องบอกว่าเป็นตัวเลขแห่งการเกิดหรือกำเนิดตั้งขึ้น
เลขศูนย์
ถ้าเป็นบ้านเรานะครับอาจจะเป็นเลขอะไรไม่รู้แต่ถ้าสำหรับฮ่องกงครับการกำเนิดเกิดขึ้นคือหมายเลข3ครับ ใครไม่มีทำอย่างไรอย่าลืมครับ
เปลี่ยนใบใหม่ เปลี่ยนใบใหม่
เปลี่ยนไปใหม่เดี๋ยวขออนุญาตตีคุณครูได้ไหมคะ
ชีวิตเราต้องอยู่รอด
นะครับในส่วนของศาสตร์ตัวเลขฮ่องกงเนี่ยตัวเลข3เนี่ยเขาจะถือว่าเป็นการเกิดการจะเริ่มการจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาจะต้องเริ่มด้วยเลข3เนาะใครยังเข้ารอบอยู่ไหนยกมือให้ก๊อฟดูหน่อยครับคุณครูครับ
ดูหน้าไม่รอดแล้ว
ฉันเข้ารอบอยู่ค่ะ แต่ฉันสายทำอยู่
เหลือโอ้โห1 2 3 4 5 6 7ข้างล่างมีไหม คุณรถยังอยู่ไหมคะ
เข้ารอบ3คนจ้า
3คน
เพราะว่าอีกคนนึงมันไม่เล่น
อ๋อ โอเค อันนี้ข้างหน้ายังเข้ารอบอยู่นะคะ 2ท่าน
อีกคนนึงเขาเล่นหุ้นเขาเทรดหุ้นอยู่
อ๋อ ใช่เดี๋ยววันที่31ก็ไปเทหวยอีกทีนึงนะครับ อ่ะโอเคครับเมื่อมีการกำเนิดเกิดขึ้นแล้วนะครับตัวต่อไปเขาบอกว่า ใครที่ชอบเดินทางจะได้โชคได้ลาภมาจากเลขตัวนี้ตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขแห่งการเดินทาง นะครับได้แก่หมายเลข6ครับ
7 6ครับค่ะ
ไหนครับเหลือกี่ท่านครับเหลือกี่ท่านไหนยกให้ก๊อฟดูหน่อยเหลือ1 2 3 4 5 6 7
ข้างล่างพี่มีสองมีป่ะ
8
สองคนไอ้ตอง
โอเค
2 บวก 4เป็น6
มีป่ะ 3คน
อะไรนะคะ 2
2 บวก 4เป็น6
คุณครูนั่งเล่น iPad ไปก่อนก็ได้นะครับคุณครู
ทำไมไม่บูรณาการวิชาคณิตศาสตร์เข้ามาร่วมด้วยแล้ว
ไม่บูรณาการแล้ว อย่าบอกนะฝั่งนี้ไปหมดแล้วทั้งแถบ
อ่ะ นายยังอยู่ปะ
โอ
อ่ะมึง้อ่ะ
ฮะ
มึงอ่ะ
กูไม่รอดแล้ว
กูก็ไม่รอดแล้ว
กูไม่หกอ่ะ
เอาละ เมื่อมีการเกิดการกำเนิดเกิดขึ้นและต่อไปเป็นการเดินทางใช่ไหมตัวเลขการเดินทางตัวเลขตัวต่อไปครับเขาเรียกว่าตัวเลขมหาเสน่ห์
ตาย
ใครที่มีตัวเลขนี้เขาบอกว่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เวลาไปพูดจาเจรจากับใครเนี่ย
หมายเลขสี่ปะ
นะครับจะมีในเรื่องของ
หมายเลข 5หัวเราะ
นะครับ ความเสน่ห์แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวไปหาเลขนี้ติดกระเป๋าไว้เลยได้แก่หมายเลข7ครับ
เจ็ด
รอแป๊บอย่าเพิ่งเดี๋ยวขอคุยหมายเลขใหม่ใบใหม่ก่อน
จ๋า หมายเลข3เมื่อกี้ต้องมีหมายเลข3หมายเลข6และหมายเลข7
หก
ไปแล้วกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
เฮ้ยเรารอดเรามี
สาม
กลับแล้วเหรอ
4 บวก 3
<laughs> ไหนครับเหลือกี่คนครับด้านบนเหลือกี่ท่านเอ่ย
เรามี4 บวก 3
1 2 3ข้างล่างว่าไงเสียงเงียบจังเลย
ข้างล่างเหลือหนึ่ง
ข้างล่างยังเหลืออีกหนึ่ง
เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เปลี่ยนแบงค์แป๊บหนึ่ง
สาธุใครเปลี่ยนแบงค์นะครับ เวสะพุสะเวสะพุสะเวสะพุสะ
โหสายมูไว้ย
อ่า
อ๋อ
เออ
ของแท้ของแท้ นะครับห้ามเปลี่ยนห้ามโกงโดยเด็ดขาด
สามหกเจ็ด
นะครับ3 6 7ตัวเลขตัวต่อไป ตัวเลขนี้ครับเป็นตัวเลขแห่งความร่ำรวย คือตัวเลขมหาทรัพย์ นะครับได้แก่หมายเลขที่ทุกท่านคุ้นเคยอยู่แล้วได้แก่หมายเลข8ครับ
ไม่มีเป็ดเลยจ้ะ
เพราะอะไรทำไมหมายเลข8ถึงเป็นตัวเลขแห่งความร่ำรวยตัวเลขมหาทรัพย์นะครับคนฮ่องกงเขาเปรียบ
ข้างล่างเหลือหนึ่งข้างล่างเหลือหนึ่งเย้
เหลือตัวเลข1ใช่ไหมใช่ไหม นะฮะเลข8เนี่ยเปรียบเสมือนในส่วนของตัว infinity
อ๋อร่ำรวย
นะครับคือความไม่สิ้นสุดถ้าเราเคยเดินทางไปที่ฮ่องกงนะครับทุกตึกนะครับที่ฮ่องกงเนี่ยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่